กราบพระบาทสำนึกน้อมพระพันปี ศรรามน้ำเพชรน้องเกสี เธอไทย ส่งเสด็จสู่สวรรค์วิถี สู่ทิพย์วิมานแห่ พระแม่ของแผ่นดินไทย สถิตห่วง มหาสวรรค์
กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ยืนถวายความอาลัย เป็นเวลา1 นาทีครับ ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ พระสถิตในดวงใจตราบชั่วนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานคณะเจ้าภาพ พี่น้องชาววัดมหาวงศ์จังหวัดสมุทรปราการ และทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร